หน่อไม้จ้ะพี่น้องหน่อไม้ในสวนนี่ล่ะ แกงกินฮ้อนๆกลางเว็นกันเอามาฝานฝานแล้วคั่วใส่เกลือก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คั่ว คั่วให้มันหอมให้มันอ่อน ตอนนี้มันเป็นหน่อไม้แล้งอยู่มันจะก็สิแข็งจักหน่อยจ้ะ
แต่มันหอมเลย มันสิหอมตั้ง
คั่วไป บ่มีเวียกหยังดอกจ้ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นเบิดซุคนล่ะเฮ็ดเป็นคือกันละอีสานบ้านเฮาแนวกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานี่จ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละจ้ะต้องคั่วคั่วจนน้ำมันแห้งจนหน่อไม้อ่อนพุ่นเด้อค่ะเด้อจั่งค่อยสิมาใส่น้ำยานางกันจ้ะ จนมันจืดพุ่นล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยมักอันออกขมๆจักหน่อยจืดหลายก็บ่แซ่บจ้ะ
คั่วน้ำเดียว
มึงได้ผักขามาแต่ไสล่ะละเตียง
ขาเล็บออกข้างหัวนี่ล่ะมีน้อยนึง
พี่น้องพวกเจ้าละเบิงบ่ต้องไปปลูก <laughs> เพิ่นปลูกอยู่หัวสวนตัวข่อยขึ้นไปนี่ละที่เพิ่นเนี่ยละเบิงเนี่ยนะเพิ่นเอามาขายให้ อันปลูกจักว่าปลอดสารพิษบ่ปลอดสารพิษเพิ่นว่ากินแล้วก็บ่ฉีดยาดอกว่าซั่นว่ากำละ10 บาทดีดีก็จังว่าพี่น้องอยากหยังเพิ่นก็เอามาส่งนี่อะ
นี่ตำอัน ตำทิ้งไข่กับอัน
ตอน หมดมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่ขิงข่าใบมะกรูดพร้อมเด้อค่ะ แต่ว่าข่อยนี่บ่ใส่ดอกเพิ่นเขาใส่หอมใส่หยังซุอย่าง
ใส่แล้วจะกินหอม ตำผักหอมใส่จักหัวไป
ข้าวเบียร์อันนี้เด้อค่ะเด้อเอาข้าวเบียร์ข้าวเหนียวแช่ค่ะบัดนี้เอาข้าวสารแช่ข้าวเหนียวนี่แหละค่ะพี่น้อง
ข้าวสาร
โอ้ยพวกเจ้าก็สิแกงเป็นเบิดซุคนนั่นล่ะ <laughs> หางานส่งค่ะ พี่น้องหางานส่งเบิ่งเอาเนาะ อันนี้ก็คั่วพุ้นน่ะคั่วจนมันจืดมันแห้งแล้วค่ะบัดนี้พี่น้อง ตำอันหอมตำหยังใส่ข้าวเบียร์พร้อมจ้ะ บ่ใส่พริกค่ะพี่น้องเพราะว่าย้านแม่โซนเผ็ดแม่โซนออกบ่สำบายออกมานี่ ปากเป็นอันออกร้อนจักหน่อย น้ำยานางก็อยู่สวนเหลี่ยมยาบยาบอยู่พี่น้องหลายหลายพุ่นคั่นไว้ใส่ขวดห้าเหลียก็ใส่ตู้ไว้
ใส่เลยบ่
ใส่ตัวพอแล้วบ่ต้องเอาออกใส่ลงไปเลยน้ำมันแห้งเบิดแล้ว นั่นนะพี่น้องน้ำยานางขวดคั่นไว้ แกงอรัว
ใส่ข้าวเบียร์
ใส่ลูกโดดเอา ใส่ลงไปเลยบาดนี่ข้าวเบียร์อ้วรั่วซ้ำพอกันกับปลาหมกพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> ได้ซดน้ำจักหน้อยได้ล่ะละติ ล้างลงไป ล้างครกเนี่ยมันจังนัว ไปจังสิได้ซด นี่แหละจ้ะพี่น้องมันเดือดขึ้นก็ใส่ปลาแดกปลาร้าเข้าไปก็นัวเองล่ะค่ะอีสานบ้านเฮา ปลาแดกใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> เบิดก็บ่ยากดอกจ้ะพี่น้องลูกหลานเขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮา อันผัวมันไปหาปลาเออผัวมันไปหาปลา
ไม่ใส่หลายดอก คนอ้วนขัวเกลี่ยใส่แล้วอย่ามันเข้มเดี๋ยวมัน ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้ก็คือชูรส กึบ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 ใส่ลงไปของบ่มีเดือดบ่มีอย่างสิได้นัวๆ <laughs> อิ๊ว เดือดบุบบุบขึ้นบัดนี้ก็แม่นทิมผักลงก็แม่นกินได้เด้อค่ะพี่น้องซิมเลยจ้ะ คุณโอ้กูว่าแล้วด้วยละติกูว่ามันสิเป็นหมกหน่อไม้หมอหมกหม้อข้าวเบียร์หลายๆอ่ะต้วยเอาล่ะค่ะพี่น้องบาดเนี่ยใส่ผักลงไปครับครับลูกมันยัง อย่างอีหยังลูกนั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะหัวอยู่นั่น เบิดต้องซดตุ้ยเอาเลยแซ่บๆ
เออแม่นอยู่ละติ
ผักขากับผักอีตู้
แม่นกูบ่ได้ซดยากดอกต้วยเอาเลย
กินฮ้อนๆตุ้ยเอาตุ้ยเอา
คุณ ปานว่าหมกหม้อได้พี่น้องพุดอ่ะคันมักนั่นก็บ่ต้องใส่ข้าวเบียร์หลายข่อยมักแบบนี้แหล้วข่อยมักต้วยเลยจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องนี่ล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ